อันนี้คู่มันนี่ เหยียบเหยียบโดด โดด โดดบ่โดดโดดบ่โดด โดดบ่โดดโดดบ่โดด โดดโดด โดด
สับเอา สับอ่างพร้อม
มันอยู่ในข้อตกลงอยู่เจ้าบ่ต้องย้านดอก
เฮ้ย
ก็จำได้อยู่
อย่าเว้าดิ
เหยียบ บ่ต้องยิ้ม ไปเสียง
มึงบ่เจออ่างสิงกูไว้ สับลูกสับ อย่ายอมมัน เอาให้ได้ มีอ่างอีกข้างใน
มีหยัง อันนี้คู่มันนี่ เหยียบเหยียบโดด โดด โดดบ่โดดโดดบ่โดด โดดบ่โดดโดดบ่โดด โดดโดด โดด
สับเอา โอ้ย
กูว่าแล้วตัวไม่สิมาว่ะ ข้อยได้ยินสองเสียงเพิ่นวางซั่น นั่นตัวสามมาอีกแล้ว โอ้ยจบแล้วเจ้า โอ้ย
ไปไปไปเออไป
ยัง ยังยัง ยังไป ยังไปลูกนะยังไปเขา
ไปโดดโดดลูกโดด
พูดตัวไม่ง่าย โดดโดดโดดไปไปโอ้ดี หากูซะเนาะ
อีหลี
เฮ้ยอ่ะ มึงบอกเปียไปด้วย
เออขอเด้อเจ้าที่เจ้าทาง ถวายดอกน้ำแดง3 ขวด เอ็มร้อยขวดหนึ่ง ให้ลูกไปเลี้ยงเด้อ เขาไม่เป๋
เปียขึ้นหนึ่งเลย เป็นหัวนะ ไปหาเปียดีล่ะ
โดด โดด
ตั้งข้าง
โดด
ตั้งข้าง
มันเนี่ยโบราณครับ ประจำเลยอิหยังนี่มัน ไว้ ถ้าโบราณล่ะโบราณยาวเลย
บ่รอดดอก ยับปุ๊บนี่เจอเลยเนี่ย อีหลี ยับปุ๊บนี่ลึบเลยเนี่ย
ครับ กึบ กึบ
ลุ้นเบิ่งพี่น้องลุ้นเบิ่ง
โอ้ย เนี่ยโบราณอีกแล้ว
หมอมีวิชาตัวเบา
มาเด้อ จานดีดออกตอนนั่นที่
ตอนมันจีบินออกนะ
บ่ดีดอกคันเขาในอะเขาในอะดี
ไปแล้วไปแล้ว เออ
มันสิได้บินลง
เอานกเจ้าก็ดิ้นหนี นั่น
เฮ้ยหัวสุบเพิ่นหยัดชิบหายแล้ว นกกู หัวมันไปสุบอิหยังวะ ชิบหายแล้ว
มันดิ้นหนีเด้อบางหันนี่
มันไปหัวมันสุบอิหยังวะ นั่นนั่นเห็นอยู่
เห็นอยู่
หัวมันไปฆ่าอิหยังวะ
ไปไล่ออกไปเร็ว
เดี๋ยวมันโดดแล้วเออ เอาเร็วๆลูก
มันเมื่อยดิ้นมัน ที่คู่อยู่นั่นมันนี่กลับไปมองเขาอยู่เขาว่า
เอาไม่ดอก
เออ
หมุนลงไปเอียงหัวสุบ
มันดิ้นหนีมาหันนี่
ป่อง เอ้ย
หัวนี่ไปสูบฟังคุณ
เอ้าถูกเว้ย
อ๋อนะมันหาข้ามขึ้น หมอนี่มันมีแค่สามยังงงอยู่นี่
มันเมื่อยบ่จัก
<laughs> ไม่รู้จะ คนละตัวยังวะ
เอ้ย เอาเถินครับ ขอเถิน
เอาเป๊คันเอา เอาเดี๋ยวมันไปพุ่น
เออ เร็ว
เรียบร้อย
เออเอาทางพี่เว้ยเอออวยมาทางพี่ มั่นใจกว่า
ว่างั้นก็จึงย่อแล้ว
ฮึบ
ย่อไหมย่อไหม
เอาฟังไงก็น่ะเออฮึบ ฮึบฟังนี่ ฟังนี่โอ้ยเอาฟังไงที่ฟัง มลัน โดดปาน โดดฮึบ ฮึบ ฮึบฟังนี่ละ ฮึบ
ย่องามๆตัว
ฮึบ ฮึบ
ปึ๊บ
ฮึบ
นี่ปอบเอ้ย
วิดคิง วิดคิงก่อนวิดคิงก่อนวิดคิงก่อน เตรียมตัวแล้ว
นี่ย่อย่อ
วิดคิงก่อน ฮึบปาน
บัดนี้ละ
ฮึบ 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 ฮึบ
ยื้อไป
ฮะ
ยื้อไป
ยื้อแล้วยื้ออีกด้วย
ยับไปละยับไป
ฮึบปั๊บเรียบร้อยครับ
ว่าแล้ว
เรียบร้อยครับ เฮ้ยเอาช่วยกูพอดี เอาครับ จัดอ่างครับจัดอ่าง เรียบร้อยครับเจ้าอ่างสิงจัดให้ ไว้มันสิรุด
โอ้ย เสือดินี่
เฮ้ยมาอีกแล้ว
ยังว่าคนละตัว
ฮะ
คนละตัว
อุ้ยตัวนี้หัวใหญ่
คนละตัวยังวะ
แม่นบ่
เออ
ครับอ่างครับ
หมอนี่อ่างสามคำ
บ่
แม่นหมอนี่
เรียบร้อยครับผม ปูอ่างสับอ่างครับ เจ้า อ่างสิงจัดให้ครับ เดี๋ยว
ของเทียครับ
เฮ้ยของแท้ครับพี่น้อง
มันยังเหลืออีกตัวนึงก็หมาย
เอาขึ้นดีกว่าละ
เอาคืนดีก็
งามงามครับ
นี่นะครับได้ตามต้องการ
ปูอ่างสับอ่างครับ แล้ว